สำบายดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้นำพาท่านเข้าสู่ เดือนหกฝนตกใหม่พี่น้องน้ำเจิงทุ่งนา ฟังเสียงเขียดฮ้องพี่น้อง โอ้ทุ่งนาบ้านเฮาพี่น้อง ก็แบบซี้แหละเนาะชาวไร่ชาวนา เบิ่งแหน่พี่น้องฝนตกน้ำหลายหลาย สำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนอยู่สู่หม้องสู่บ่อนอยู่ไสก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ เฮาสิพาท่านผู้ชมมาเลาะทุ่งนา ฝนตกใหม่เดือนหกพี่น้อง เดือนหกก็ค่อยๆแล้วพี่น้อง สามค่ำสี่ค่ำ วันที่สิบห้าพฤษภามื้อนี้พี่น้องตรงกับมื้อวันที่สิบห้าพฤษภาสองพันยี่สิบห้าพี่น้องฝนตกหนัก แห้งหลายพี่น้องเบิ่งน้ำทุ่งนา น้ำไร่น้ำนาเต็มหมดพี่น้องเสียงเขียดฮ้อง ท่านผู้ชมได้ยินบ่ เสียงเขียดฮ้องพี่น้อง บ้านพี่น้องคือกันอยู่บ่น้อเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เอ้อ ตกคันแท่นาซะล่ะพี่น้อง อันพาพี่น้องมาเลาะทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อเช้าพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาประมาณแปดโมงครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิพาท่านผู้ชมมาเลาะทุ่งไร่ทุ่งนานำกัน มาฟังเขียนเสียงเขียดจะนาฮ้องพี่น้อง หมากม่วงกำลังสุกอยู่ต้นพี่น้อง เบิ่งหมากม่วงไปเบิ่งหมากม่วงนำพี่น้องหมากม่วงดกดก ฝนตกหมากม่วงสุก หมากม่วงหล่น ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ ชีวิตชาวไร่ชาวนาคือ ซุมเฮา สู่โคสู่คนฝากไลค์ฝากแชร์และอย่าลืมกดติดตาม เลาะเที่ยวบ้านเฮาพี่น้อง ยามเช้าๆฝนตกใหม่ เดือนหก เป็นตาม่วนออนซอนบ่พี่น้องออนซอนเสียงเขียดฮ้องบ่ น้ำเจิงทุ่งนา ไปเบิ่งหมากม่วงสุกซะก่อนพี่น้องมันหล่นลางเทื่อ ลางเทื่อมันหล่น ตุกกะตักย่างไวย้านตกคันแท่นาพี่น้อง เก็บหมากม่วงสุกซะก่อนซุเจ้าเห็นบ่หมากม่วงสุกมา ต้นหมากม่วง ก็เลยว่าสิพาพี่น้องมาเลาะ ป๊าดเถียงข้อยฝนตกห่ำ น้ำท่วมบ่แม่น มันรั่วพี่น้องหลังคารั่วหญ้าหญ้าออกจนเบิด จะเบิ่ง เถียงนาน้อยคอยนาง เก็บบักม่วงสุกซะก่อนมีบ่น้อ จักว่างัวกินหมดแล้วบ่จัก เออบ่มีเว้ย บ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ย บ่มีหมากม่วงสุกซ้ำ ป๊าเห็ดเฟืองออกพี่น้อง เจ้าเบิ่งเห็ดเฟืองออกป๊า เต็มเลยเจ้าเห็นบ่หมากม่วง หมากม่วงเต็มต้น ป๊ายังบ่สุกบ่นี่ มันคือบ่หล่นแหน่ หล่นก็บ่บ่เหลืองัวเลยพี่น้องเบิ่งเห็ดเฟืองออกป๊า เห็ดเฟืองน้อย อืมหมากม่วง เห็ดเฟืองน้อยออกพี่น้องป๊าดโต บ่มีซ้ำหมากม่วงพี่น้องว่าสิได้กินหมากม่วงสุก มันบ่หล่น เบิ่งแหน่ ออนซอนบ่ตาออนซอนหมากม่วงสุกน้ำก็เต็มทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ป๊าดโต โอ้ยอยู่ไสเนาะสิเหมือนบ้านเฮาเพิ่นก็ยังว่า เพลงเพิ่นก็ยังว่า อยู่ไสเดสิเหมือนบ้านเฮา อยู่บ้านเฮามีความสุขแท้ เป็นความสุข เป็นความสุขความภูมิใจของชาวไร่ชาวนาซุผู้ซุคนแหละเนาะพี่น้องฝนตกใหม่จั่งซี้ ใกล้สิได้ลงไร่ลงนาแล้วพี่น้องเอ้ย บางคนก็ไถแล้วเดะพี่น้องบางคนก็หว่านเอ้า เฮ็ดนาหว่าน แต่ ข้าพเจ้านี่ยังบ่ทันได้เฮ็ดเฮ็ดหยังเลยพี่น้อง ก็มีจั่งซี้แหละพี่น้องยังบ่ทันเฮ็ดหยัง เนื่องจากว่าฟ้าฝนชลทานมันกำลังตกเนาะพี่น้องเนาะมันก็เอาบ่ทันตั่วสิทันไถนาไถไร่ ก็ สิส่ำนี้แหละพี่น้องพวกนาตีนบ้านป๊าดนาตีนบ้านเขาเจ้าพี่น้องขี้ฝุ่นขี้งัวขี้ควายเต็มไร่นา ข้าวมันก็จั่งได้งามเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสมเพิ่นว่างา นาตีนบ้านอีหลีพี่น้อง ป๊าดน้ำ เจ้าเบิ่งเด้อ เจ้าเบิ่งน้ำ น้ำไร่นา ป๊าดตกฝนตก ฝนตกแรง จั่งใดก็ผักแว่นนะพี่น้องเนาะฝนตกก็สิแล้วก็ผักแว่นแกงหน่อไม้ ป๊าดโตเสียงเขียดร้องฟังแหน่ มีคู่ไร่คู่คันเลยนา นาน้ำ ผู้ใดแหน่พี่น้องลงไถไร่ไถนาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ อื้อหือ มาเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาตั้งแต่เช้าๆจั่งแม่นว่าเพิ่นดุ ที่แท้ขี้คร้านนอนตื่นสายพี่น้อง ไปจากลาท่านผู้ชมพอเพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนอย่าลืมกดไลก์กดแชร์แล้วก็ไปกดติดตามพี่น้องบ้านเฮาแหน่พี่น้อง บ้านนอกคอกนา งามมาเลย